ไปเรื่อยๆพี่น้อง คนกำลังมา คนกำลังคุยกันก็จอกก็แจ๊ก เห็นนายเยอะๆวะ กำลังบานพี่น้องเอ้ยโบดเต็มทุ่งเต็มท่าพุ่น เดี๋ยวพาไปดูทุ่งคอสมอสตรงนู้น นี่มี สวยงามมากค่ะ อันนี้มีชิงช้า คนก็ถ่ายรูปกัน ฮ้อน เป็นคน
ไม่จะไว้ข้างหลังบ้าง ไว้ข้างหน้าไง เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไว้ข้างหน้าเป็นฟ็อกข้างหน้า
โอ้แดดฮ้อน ไปดูแดดดอดคอสมอส ไปดูคอสมอสบ้าง <laughs> นี่คอสมอส โอ้แดดมันกำลังฮ้อนไปหน่อย คนกำลังมาเยอะ โอ้ยดอกนี่บานเต็มที่เลยเนี่ย ดอกนี่บานเต็มที่เลย บื้มเลย กว้างใหญ่ค่ะ ทุ่งคอสมอส ทานตะวัน คนกำลังเยอะคนกำลังมาไหลไปน้อง อีกฝั่งหนึ่งก็นี่ต้น กำลังเกิด นี่เดี๋ยวดูอีกฝั่งนี่ โอ้มันกำลังฮ้อนพี่น้องเลย กำลังบาน กำลังเบ่งบาน โอ้ภูเขา คนกำลังถ่ายรูป ที่ถ่ายรูป
เอาไปนั่งเดี๋ยวกล้อง
เออตรงนี้เลยสวยนะตรงนี้นะ
เดี๋ยวลองถ่ายมุมต่ำเลย
โอ้ตรงนี้มืดเลยเดี๋ยว
ไม่มีวิว
เดี๋ยวปรับกล้องก่อนนะ ปรับกล้องกันพี่น้อง
กระท่อมไปมา อ่ะมองกล้องหน่อยหนึ่งสอง เดี๋ยวลองถ่ายมุมสูง เอ้ยมุมต่ำ มันติดแต่คนแต่ไม่ติดดอกไม้นะแป๊บนึงนะ
อันนี้ภูเขา มีรถพ่อมรถไถ
ติดดอกไม้นิดหน่อยหนึ่งสองสาม